อลังการของเหรียญนะหนึ่งในเหรียญที่ถือว่าเป็นสุดยอดก็คือเหรียญหัวโต นะเหรียญหัวโตหรือว่า เหรียญหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อย นะครับ นะจะมีทั้งทองแดงที่เป็นทองแดงทองแดงเถื่อนนะครับแล้วก็ที่เป็นลง อ่าเขาเรียกว่า กระไหลเงินแบบนี้นะครับกระไหลเงินแบบนี้นะฮะ จุดสำคัญนะครับที่เราใช้ดูนะครับที่เราใช้ดูนะฮะ <coughs> ก็จะมีหลายจุดเลยนะครับจะมีหลายจุดนะครับ มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะครับ สิ่งแรกนะครับที่จะนันดูก็คือลักษณะศีรษะจะเป็นลักษณะเห็นไหมครับ เป็นลักษณะศีรษะบริเวณนี้จะเป็นสองชั้นนี่ครับจะเป็นสองชั้นนี่ครับ อันที่สองครับบริเวณ นี่ครับ ริมฝีปากบนจะเหมือนเหมือนมีหนวดนะพี่น้องครับคล้ายๆมีหนวดเห็นไหมครับ คล้ายๆมีหนวดนะมีขีดคล้ายๆมีหนวดนะครับอ่าแรกก็คือเป็นลักษณะของชั้นอันที่สองมีคล้ายๆมีหนวดอย่างนี้นะครับ อันต่อมาเรามาสังเกตลักษณะของเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับเนื้อเกินจะต้องเป็นลักษณะเม็ดทรายนะครับเม็ดทรายเม็ดทรายเม็ดทรายเห็นไหมครับเม็ดทรายนะ ถ้าเป็นก้อนปึ๊ดเลยกลมๆดิกเลยไม่ใช่นะครับเป็นลักษณะเม็ดทรายก้อนเม็ดทรายก้อนเม็ดทรายก้อนเม็ดทรายและมีเส้นนี้นี่ครับเส้นนี้สำคัญ เนี่ยเส้นนี้ เนี่ยเส้นข้างหลังบัวนี่ครับสำคัญมากนะครับ แล้วจุดต่อมาอีกนะครับเราก็มาดูนะครับลักษณะของ พลิกมาด้านนี้เราจะเห็นว่ามีลักษณะของ ขอบตัดนะฮะขอบตัดจะเป็นลักษณะบาร์โค้ดนะฮะบริเวณนี้นะครับ บาร์โค้ดนะครับที่เป็นขีดนะฮะเป็นขีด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 นะครับ นี่ฮะ แล้วด้านบนนะฮะด้านบนพลิกมาอย่างนี้นะครับพี่น้องครับด้านบนพลิกมาอย่างนี้ขอบตัดจะเป็นลักษณะบาร์โค้ดขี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 ดนะพี่น้องครับขีดขีดตรงบริเวณมุมนี้จะเป็นลักษณะเป็น เป็นเป็นเป็นร่องนะครับเป็นร่องเห็นไหมครับ ด้านหลังพลิกมาด้านหลังนะครับ พระนะครับ เหรียญนี้พิมพ์นี้นะครับจะมีขอบปิ้นรอบองค์พระเลยพี่น้องครับนี่ครับขอบปิ้นจุดสำคัญที่เราดูก็คือตรงมุมเนี่ยจะมีขอบปิ้น นะขอบปิ้นตลอดเลยต่อขอบปิ้นเห็นไหมครับปิ้นนะฮะขอบปิ้นขึ้นมาเป็นธรรมชาติมุมนี้มีขอบปิ้นนะฮะมีขอบปิ้น รอบองค์พระเลยนะพี่น้องครับรอบองค์พระ เห็นไหมครับ แล้วลักษณะดวงตานะครับดวงตาอันนี้เรียกว่า นี่ดวงตาแบบขอบซ้อนจะเป็นลักษณะนี้นะครับจะมีลักษณะแบบนี้นี่ขีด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 แล้วก็ตรงจมูกนี่มีขอบซ้อนตรงปากนี่มีซ้อนเล็กน้อยนะครับ นี่คือลักแล้วลักษณะที่สำคัญอีกอย่างนะครับก็คือกระไหลเงินนั้นจะมีเหลือบทอง เห็นไหมครับ จะไม่ใช่เงินสีแบบขาวออกเป็นขาวโทนขาวโทนใสอย่างเดียวแต่ว่าจะเหลือบทองเห็นไหม จะเหลือบทองทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ครับจะเหลือบทอง นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นเหลือบทองเห็นไหมครับ นี่ที่สุดของการแบ่งปันในวันนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ <coughs> อ๋ออาจารย์นันนะครับนี่คือเหรียญที่ถือว่าสุดยอดที่สุดเหรียญหนึ่งนะครับใครชอบใครศรัทธาใครอยากได้ก็ เนี่ยยินดีนะครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับปิดก่อนได้ก่อนก็ติดต่อมานะครับ